อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลาเยามิดดีนอัมมาบะอด กอลร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความเมตตาความจำเริญ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พี่น้องที่มาร่วมละหมาดตะเราะวีห์ในค่ำคืนวันนี้ทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์เราทุกคนขอชุกร ขอบคุณในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ได้ทรงทำให้เราได้มีโอกาสอยู่ในเดือนอันยิ่งใหญ่ จนกระทั่งวันนี้ เราได้ยืนละหมาดในค่ำคืนที่ ยี่สิบเก้า ของเดือนรอมฎอน ความเมตตาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้กับพวกเราเนี่ยเราไม่สามารถที่จะคำนวณนับได้เลย พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่าอินตะอุดดูนิอ์มะตุลลอฮิ ลาตุฮซูฮา ถ้าหากจะเราจะนับความเมตตาจากอัลลอฮ์ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้กับชีวิตของพวกเราเนี่ย เราไม่สามารถที่จะคำนวณนับมันได้หรอก วันนี้เราลองมองดูความเมตตาที่อัลลอฮ์ให้เราสิ เราตื่นมาตั้งแต่เช้าจนกระทั่งวันนี้ เรายืนละหมาดในยามค่ำคืน อะไรบ้างที่เป็นของเราที่หามัน ไม่มีเลย ความเมตตาที่อัลลอฮ์ให้กับเราในความอดทนในวันนี้ พี่น้องรู้ไหมวันนี้ความร้อนเนี่ย ในสกัดห้าในกี่องศา สูงสุดวันนี้เนี่ยนับได้ที่ สามสิบเก้า องศา กับความร้อน แต่ด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์ใช่ไหม ที่เราอดทนมาได้ถึงจนกระทั่งละศีลอดแล้วก็ยืนละหมาดในค่ำคืนวันนี้ในคืนที่ ยี่สิบเก้า ของรอมฎอน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ในช่วงท้ายของเดือนรอมฎอน ยังมีอิบาดะห์ อีกชนิดหนึ่ง ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดให้เป็นฟารดู กับประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ให้กระทำในช่วงท้ายของเดือนรอมฎอน นั่นก็คือซะกาตุลฟิตร หรือบ้านเราเรียกว่า ตวงข้าวสาร ใช่ไหม ตวงข้าวสารฟิตรอห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฟะรดฟะรดรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซะกาตุลฟิตร การจ่ายซะกาตฟิตรอห์ ถูกกำหนดให้กับประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยเงื่อนไขสองประการ หนึ่งก็คือตัวฮะรอตุลลิศออิมิ มินัลละฮวิวัรรอฟาซิ การจ่ายซะกาตฟิตเราะห์ที่เราเรียกว่าตัวข้าวสารกันเนี่ยเป้าหมายก็คือเพื่อที่จะชำระล้าง การถือศีลอดของเราให้เป็นการถือศีลอดที่สมบูรณ์นะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จากอะไร จากการพูดจาหยาบคาย จากการพูดในเรื่องที่ไร้สาระ วันนี้เวลาเรามาดูการถือศีลอดในหนึ่งวันของเราเนี่ย แน่นอนเราต้องมีการพูดจาหยาบคายบ้างแหละ ใช่ไหม เราต้องมีสิ่งที่มันไร้สาระที่เราดูบ้างแหละใช่ไหม แม้กระทั่งเด็กๆสองคนเห็นไหม ละหมาดก็ยังพูดในเรื่องไร้สาระได้นี่เด็กๆนะ หรือพวกเราบางคนก็ ถือศีลอดแล้วก็ยังทำเรื่องที่ไร้สาระอยู่ยังดูหนังอยู่ ยังสไลด์โทรศัพท์มือถืออยู่นบีบอกซะกาตฟิตเราะห์จึงถูกกำหนดมาเพื่อที่จะชำระล้าง การถือศีลอดของเราในขณะที่ถือศีลอดอาจจะมีเรื่องไร้สาระให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้น อันที่สองก็คือวะตุมาตัลลิลมาซากี เพื่อที่จะเป็นอาหารให้กับ คนยากคนจน นี่คือสิ่งที่ซะกาตฟิตเราะห์ถูกกำหนดมา ซะกาตฟิตเราะห์จำเป็นกับใครบ้าง หลายคนบอกว่า ซะกาตฟิตเราะห์จำเป็นสำหรับฉันหรือเปล่า ฉันอยู่ในข่ายที่ต้องจ่ายซะกาตฟิตเราะห์หรือเปล่า เอ้าดูคำสั่งนบีนะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกซะกาตุลฟิตร การจ่ายซะกาตฟิตเราะห์นั้นเนี่ย จำเป็นสำหรับผู้ที่เป็นทาส จำเป็นสำหรับผู้ที่เป็น เป็นอะไรเป็นคนแก่จำเป็นสำหรับผู้ที่เป็นเด็ก จำเป็นสำหรับมุสลิมทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นใครก็เกิดใครก็ตามที่เขาเกิดมาบนโลกดุนยาใบนี้ ในสภาพที่เขายังอยู่ในเดือนรอมฎอนนั่นจำเป็นสำหรับเขาจะต้อง จ่ายซะกาตฟิตรอห์ วันนี้ถ้าหากภรรยาของเราตั้งครรภ์ ในเดือนรอมฎอน และลูกของเขาคลอดออกมาในวินาทีสุดท้ายของเดือนรอมฎอนพ่อและแม่ของเขาจำเป็นจะต้องจ่ายซะกาตฟิตรอห์ให้กับเขาด้วย นี่คือความจำเป็นในเรื่องของซะกาตฟิตรอห์ถือเป็นฟัรดูนะ ซะกาตฟิตรอห์จ่ายให้กับใคร หลายต่อหลายคนบอกว่าซะกาตฟิตรอห์จ่ายให้บุคคลแปดจำพวก นั่นไม่ใช่ผู้ที่มีสิทธิ์รับซะกาตฟิตรอห์นะ บุคคลแปดจำพวกมีสิทธิ์รับซะกาตรายปีของเราเท่านั้นแหละ ซะกาตที่ครบนิศอบ ครบจำนวนที่ศาสนากำหนดซะกาตที่ครบเฮาลุนครบรอบปีที่ศาสนากำหนดนั่นบุคคลแปดจำพวกมีสิทธิ์รับแต่วันนี้ซะกาตฟิตรอห์ถูกกำหนดให้ตุมาตัลลินมาซากีนเป็นอาหารแก่คนยากคนจนเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะจ่ายซะกาตฟิตรอห์ไปหาหญิงม่ายได้ไหม ให้กับคนที่เขาเดินทางได้ไหม ให้กับคนที่เขาทำงานศาสนาได้ไหมได้ถ้าหากเขาคนนั้นเป็นบุคคลที่ยากจนหรือขัดสน นะเราให้ได้ ซะกาตฟิตรอห์ออกอะไรนี่สำคัญเลย และออกเท่าไหร่ เนี่ยคือข้อถกเถียงกันเยอะแยะมากมายเลย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าซะกาตุลฟิตร ซออันมินตัมรินเอาซออันมินชะอีริน หนึ่งซอจากอินทผลัมและหนึ่งซอจากข้าวบาลี นี่คือสิ่งที่เป็นซะกาตฟิตรอห์ที่นบีกำหนดและหนึ่งซอจากอาหารหลักในเมืองนั้นในประเทศนั้น วันนี้บ้านเรากินอะไรเป็นอาหารหลักอ่ะ บางฟางกินอะไรเป็นอาหารหลักข้าวเหนียว เอาถ้าบางฟางกินข้าวเหนียวเป็นอาหารหลักเราก็จ่ายข้าวเหนียวครับ วันนี้เรากินข้าวหอมมะลิเป็นอาหารหลักเราก็จ่ายข้าวหอมมะลิ แต่บางคนกินข้าวหอมมะลิแต่ไปจ่ายข้าวขาวตาแห้งเอาที่ถูกที่สุดจะให้กับคนยากจนนั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ตรงกับวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่นบีต้องการเพราะฉะนั้นวันนี้เรากินข้าวอะไรกินข้าวหอมยี่ห้อ หงทองก็จ่าย หงทอง กินมาบุญครองก็จ่ายมาบุญครองจ่ายเท่าไหร่นบีบอกซออันหนึ่งซอ หนึ่งซอเนี่ยมีทัศนะมากมายจากนักวิชาการเลยว่าไอ้หนึ่งซอมันมีจำนวนเท่าไหร่ วันนี้ถ้าเราจะเอาเอาอะไรเอามัซฮับเอาความเห็นเอานักวิชาการมันก็ทำได้หลายต่อหลายกิโลนั่นแหละ แต่ถ้ามาดูในสำนักจุฬาราชมนตรีประเทศไทยกำหนดเท่าไหร่ หนึ่งซอเท่ากับสองกิโลกับเจ็ดขีด ถ้าไปดูในมัซฮับชาฟีอีหนึ่งซอเท่ากับสองกิโลสี่ขีด ถ้าไปดูในมัซฮับอื่นๆมีหมดเลยสองกิโลห้าขีดสองกิโลสองขีดมีหมดเลย เพราะฉะนั้นเอาที่ดีที่สุดเลยชัวร์ที่สุดเลย นะสองกิโลห้าขีดเรามีความสามารถจ่ายได้ไหม ได้ทำมันนั้นแหละ สองกิโลเจ็ดขีดเรามีความสามารถจ่ายได้ไหมได้เอาอันนั้นแหละ สามกิโลสำหรับเรามีความสามารถต่อหนึ่งคนจ่ายได้ไหมได้เอาอันนั้นแหละ แล้วต้องเถียงกันไหมเนี่ยหนึ่งซอจะกี่กิโลดีก็ความสามารถของเรามีแค่ไหนแต่อย่าให้ต่ำจากจำนวนที่ นักวิชาการเขากำหนดไว้ขั้นต่ำสุดก็คือสองกิโลสี่ขีดอย่าต่ำจากนั้น อย่าสองโลห้า สองโลหก สองโลเจ็ด สามโลหรือสี่โลห้าโลที่เรามีความสามารถจ่ายจ่ายเลยครับอัลฮัมดุลิลลาห์ แต่กลับไปดูคำสั่งของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีบอกว่าให้จ่ายซะกาตฟิตเราะห์ พอกับหนึ่งอิ่มในวันอีดิลฟิตรีของคนยากคนจน วันนี้สองโลครึ่งเราหุงแล้วก็เลี้ยงลูกเราทั้งบ้านอิ่มไหม ถ้าอิ่มนั่นแหละซะกาตฟิตเราะห์ แต่ไปให้เขาโลนึงเลี้ยงลูกเจ็ดคนอิ่มไหมล่ะ คนละสี่ห้าเม็ดก็จบแล้วนะไม่อิ่มนั่นไม่เรียกซะกาตฟิตเราะห์ นี่เราเข้าใจได้ใช่ไหมตกลงต้องเถียงกันไหมว่าคนละกี่กิโลไม่ต้องเถียงแล้วนะใครมีความสามารถที่จะจ่ายสามโลเชิญเลยครับ จ่ายเมื่อไหร่ซะกาตฟิตเราะห์เนี่ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกมันอัดดาฮากอบลัสศอลาห์ฟะฮิยะซะกาตุนมักบูละ ใครก็ตามที่เขาจ่ายซะกาตฟิตเราะห์ก่อนละหมาดอีด นั่นคือซะกาตที่ถูกตอบรับนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่ามันอัดดาฮาบะดะศอลาห์ฟะฮิยะซะดะกะตุนมินัสซะดะกอตใครก็ตามที่จ่ายซะกาตฟิตเราะห์ถึงมือคนยากคนจนหลังละหมาดอีด มันไม่ใช่ซะกาตฟิตเราะห์แต่มันเป็น ซะดะกอฮ์ธรรมดาเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้จะเอาให้เรามั่นใจเนี่ยในภูเก็ตเรามีใครยากจนและขัดสนล่ะเราเอาซะกาตฟิตเราะห์ไปให้ถึงเขาก่อนละหมาดอีดช่วงเวลาที่ดีที่สุดนบีบอกก่อนที่ผู้คนจะออกไปละหมาดอีดในวันอีด ได้ไหม แต่วันนี้หลายคนเอาง่าย ซื้อข้าวสารแล้วก็ไปฝากอิหม่ามที่สุเหร่า อิหม่ามก็วุ่นไปหมดเลยอาหารวันวันอีดก็ต้องเตรียมขนมวันอีดก็ต้องเตรียมเพิ่มเผลอข้าวฟิตรอที่ตั้งไว้ที่บ้านอิหม่ามก็ลืม แล้วถึงมือคนยากคนจนไหม ผลสุดท้ายซะกาตฟิตรอของเราเป็นเพียงแค่ซอดาเกาะห์ธรรมดาปีหน้าก็ต้องไปทำชดใช้ใหม่อีก เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายสำคัญของการจ่ายซะกาตฟิตรอคือการชำระการถือศีลอดของเราให้สมบูรณ์และให้เป็นอาหารแก่คนยากจนในวันอีดเราทำด้วยกับตัวเราเองให้ดีที่สุดเลย วันนี้ลองกลับไปถามลูกเราสิรู้จักซะกาตฟิตรอไหมลูกไม่รู้หรอกครับ ให้ใครลูกซะกาตฟิตรอไม่รู้หรอกครับ ให้เมื่อไหร่ลูกซะกาตฟิตรอไม่รู้หรอกครับ แล้วก็ให้อะไรลูกไม่รู้หรอกครับเนื่องจากอะไร ก็เราเอาซะกาตฟิตรอของเราทำด้วยกับตัวเราเองแล้วก็มาให้กับอิหม่าม
นั่งดีๆนั่งดีๆก่อน
บางคนหนักไปกว่านั้นอีก เอาสตางค์ไปให้แล้วก็บอกว่านั่นแหละคือซะกาตฟิตรอพี่น้องสังเกตดูนะ ในหะดีษของท่านนบีไม่ได้ระบุถึง เงินแม้แต่บาทเดียวทั้งๆที่ในสมัยนบีก็มีการแลกเปลี่ยนด้วยกับเงินตราแต่นบีระบุเป๊ะ อาหารหลักก็ให้เราจ่ายอาหารหลัก นี่คือภาพรวมทั้งหมดคร่าวๆของการจ่ายซะกาตฟิตรอวันนี้ใครยังไม่ได้เตรียม ค่ำที่ยี่สิบเก้าแล้ว นะมีแนวทางของซอฮาบะห์ของท่านนบีอนุญาตให้ทำได้ก่อนอีดสองวัน อนุญาตให้ทำได้ก่อนอีดหนึ่งวันแต่ช่วงเวลาที่อัฟดอนที่สุดประเสริฐที่สุดก็คือก่อนที่ผู้คนจะออกไปละหมาดอีดในวันนั้นทำได้ไหม ได้ นั่นคือสิ่งที่เป็นความจำเป็นบนชีวิตและตัวของเรา อันสุดท้ายที่อยากจะฝากในวันนี้ก็คือเรื่องของฟิดยะห์นะ การจ่ายฟิดยะห์ก็คือการจ่ายอาหารแทนการถือศีลอด หลายคนถกเถียงกันมากว่าฟิดยะห์ต่อหนึ่งวันจะทำยังไงเท่าไหร่กี่กิโล กี่บาทดี
นี่ดูมาไว้ในโทรศัพท์แล้วมาอัดวิดีโอ
ฟิดยะห์จ่ายแทนการถือศีลอดสำหรับคนที่ศาสนาอนุญาตให้เขาไม่ถือศีลอดเท่านั้นนะ คนที่ถือศีลอดได้แล้วไม่ถือศาสนาไม่อนุญาตให้ให้จ่ายฟิดยะห์นะ หนึ่งคนแก่ที่ไม่สามารถถือศีลอดได้แล้ว สองสตรีที่ตั้งครรภ์ที่มันจะเป็นอันตรายต่อลูกของเขาในครรภ์ สามคนป่วยที่มีโรคประจำตัวต้องกินยาอยู่ตลอดเวลาถ้าไม่กินยาโรคมันจะกำเริบถือศีลอดไม่ได้เนี่ยศาสนาอนุญาตให้จ่ายฟิดยะห์ได้ หนึ่งวัน เท่ากับหนึ่งมุด หนึ่งมุดเนี่ย เขาคำนวณออกมาแล้วเนี่ยน้อยที่สุดก็คือแปดขีดแต่เราให้มากกว่านั้นได้ไหม วันละโลได้ไหม ซอฮาบะห์ทำเป็นแบบอย่าง อับดุลลอฮิบนุอับบาสหรืออับดุลลอฮิบนุมัสอูดเนี่ยนะท่านใดท่านหนึ่งมีอายุยืนยาวมาก ท้ายชีวิตของท่านไม่สามารถถือศีลอดได้แล้วท่านจ่ายซะกาตฟิไอท่านจ่ายฟิดยะห์แทนการถือศีลอดของท่านด้วยการไปเรียกคนยากคนจนมาแล้วก็มาร่วมรับประทานอาหารกับท่านหนึ่งอิ่มทำได้ไหม ถ้าทำได้ทำครับ แต่ถ้าทำไม่ได้ทำยังไงก็ให้อาหาร นะในจำนวนที่เขารับประทานแล้วอิ่มในหนึ่งวันสำหรับคนยากคนจนแทนการถือศีลอดหนึ่งวันของเราทำได้ไหม ทำได้ นะเพราะฉะนั้นต้องเถียงกันไม่ในกิโลคุณหมอไม่ต้องเถียงกันนะ ปีแนวทางให้ปฏิบัติในชีวิตประจำวันและที่สำคัญที่สุดศาสนาส่งเสริมให้เราลงมือกระทำด้วยตัวเราเอง นะวันอีดพาลูกเราไปข้าวคนละถุงไปลูกบ้านนี้เขายากจนเกรด เอ นะ ดูยากจนเกรด เอ ด้วย ยากจนแล้วก็ละหมาด ยากจนแล้วก็ถือศีลอด ไม่ใช่ยากจนก็ไม่ละหมาด มาละศีลอดอย่างเดียวเราแวะก็ไม่เอาอย่างเงี้ยไม่ใช่เกรด A เอาเป็นเกรด B เราก็เอาไปไว้ลำดับสองให้เกรด A ก่อน อย่าไปบอกว่าหมู่บ้านนี้มันได้ไปแล้วยี่สิบห้าโลพอ ถ้าเขาเป็นมุมินที่ศรัทธามั่นต่อเราแล้วเขายากจนให้เขาไปเถอะร้อยโลก็ให้ไป นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ศาสนากำหนดเอาไว้และให้เราได้ปฏิบัติก็หวังว่าเราจะมีโอกาสเจริญรอยตามแบบอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำหนดเอาไว้นะครับสุดท้ายนี้ขอดุอาให้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง
ให้ให้ทวนเวลาละหมาดอีกทีนึง
ครับ อะไรนะ
ให้ทวนเวลาละหมาดอีกอีกทีนึง
ครับ เวลาละหมาดอีด
ใช่ให้ทวน
กี่โมงอะเหรอ
อ้าวอาจารย์ไม่รู้เหรอ เจ็ดโมงครึ่งประมาณเจ็ดโมงครึ่งเออ
อ๋อเจ็ดโมงครึ่งละหมาดอีดเจ็ดโมงครึ่งอ่ะเดี๋ยวประกาศให้ทราบนะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับการถือศีลอดของเราในเดือนรอมฎอนปีนี้อินชาอัลลอฮ์นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดวันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันพฤหัสนะ แล้วก็เป็นวันถือศีลอดวันสุดท้ายด้วย นะอินชาอัลลอฮ์เห็นเดือนก็เห็นเดือนพรุ่งนี้หน้าที่ของเราก็คือไปดูเดือนก่อนไม่เห็นก็วันศุกร์ก็ถือศีลอดอีกวันไปออกอีกวันเสาร์นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าประตูสวรรค์ถูกเปิดทุกวันจันทร์และวันพฤหัส งานจะถูกนำเสนอทุกวันจันทร์พฤหัสพรุ่งนี้ถือศีลอดไปด้วย และอะไรที่ติดข้องหมองใจกับพี่น้องมุสลิมของเราขอมาอัฟกันในวันพรุ่งนี้ แล้วก็การขอมาอัฟของเราจะได้ถูกทูลกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันที่ประตูสวรรค์ถูกเปิดก็ ขอมาอัฟท่านพี่น้องล่วงหน้านะครับปีนี้อาจจะไม่ได้มีโอกาสมาละหมาดอีดร่วมกันเนื่องจากต้องทำหน้าที่ที่บ้านนะครับแล้วก็ ที่สำคัญขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับดุอาจากพวกเราด้วยตะกอบบัลลอฮุ มินนาวะมินกุมนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม ก็ประชาสัมพันธ์นะครับละหมาดอีดิลฟิตรีปีนี้เราจะละหมาดกันที่ มุศอลลา